กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ Apple เริ่มส่งแบบสำรวจถึงผู้ใช้ในหัวข้อ จะทำอย่างไรกับ Adapter Charge อันเก่าหากคุณซื้อ iPhone เครื่องใหม่ เป็นการตอกย้ำข่าวลือว่าจะไม่มีหัวชาร์จแถมมาให้ในกล่อง iPhone สิบสอง หรือไม่นั่นเอง Apple เริ่มส่งแบบสำรวจความคิดเห็นไปยังผู้ใช้ iPhone เกี่ยวกับการใช้ Adapter Charge ที่มาในกล่อง สิ่งนี้เกิดขึ้นก่อนการประกาศเปิดตัว iPhone สิบสอง ในปีนี้ เพราะว่าข่าวลือ Apple จะไม่แถม Adapter Charge และ EarPods ในกล่องเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่การวางจำหน่าย iPhone มา แบบสำรวจถามผู้ใช้ว่าพวกเขาทำอย่างไรกับ Adapter Charge ของ iPhone รุ่นก่อนๆหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงเป็นรุ่นใหม่ Apple อธิบายว่าการสำรวจหมายถึง Adapter Charge ไม่ใช่สาย Lightning การสำรวจนี้ประกอบไปด้วยช่องทำเครื่องหมายหลายชุดที่มีความเป็นไปได้หลายทางเกี่ยวกับวิธีที่ผู้บริโภคใช้ Adapter Charge iPhone ซึ่งรวมถึง ฉันขายหรือแลกเปลี่ยนไปพร้อม iPhone เก่าของฉัน ฉันทำหาย มอบให้สมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อน ใช้ที่บ้าน ยังคงใช้มันอยู่ข้างนอก ที่ทำงาน โรงเรียน หรือที่อื่น ยังมีอยู่แต่ไม่ได้ใช้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ Apple ถามผู้ใช้ว่าเขาคิดอย่างไรกับสินค้าของตนหรือผลิตภัณฑ์ของตน บริษัทเคยส่งแบบสำรวจเกี่ยวกับการมีช่องเสียบหูฟังใน MacBook Pro มาแล้ว แต่ถึงกระนั้นมันก็น่าสนใจอยู่ว่า Apple ก็ขอให้ผู้ใช้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการที่อะแดปเตอร์ของ iPhone ทันทีที่มีข่าวลือหรือเปล่านะครับ สำหรับที่ส่งมาอาจจะเป็นแบบคอมเมนต์นะครับ อาจจะสอบถามเฉยๆ ส่วนมีไม่มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ให้รอ Apple เปิดตัวอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ในช่วงข่าวเกี่ยวกับไอทีห้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการรับชมด้วยนะครับสวัสดี